สวัสดีค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันหยุดสบายๆ กับรายการ Life Plus รายการที่จะช่วยเพิ่มแรงบันดาลใจ Plus ให้ชีวิตคุณมีแต่บวกค่ะ วันนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเพชรก็เตรียมเรื่องราวดีๆ มา plus ความสุขให้กับผู้ชมอีกเพียบเลยค่ะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้พบกับร้านอาหารที่แปลกเก๋และไม่เหมือนใคร ถ้าอยากรู้ว่าไม่เหมือนใครยังไงนะคะ ต้องติดตามกับช่วงแรกค่ะ Life in the Plus by True Life Plus ค่ะ คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตแบบ Convergence เป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่ฉลาดในการนำเอาเทคโนโลยีทั้ง สาม อย่างมาบวกกัน นั่นก็คือทั้งคุยโทรศัพท์ ดูหนัง และก็เล่นอินเทอร์เน็ต เพื่อมาเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของเราให้สนุกและก็คุ้มค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้ววันนี้นะคะเพื่อนของเพชรค่ะก็ส่งรูปร้าน If It Is ผ่านมาทาง Facebook ค่ะ พอเพชรดูแล้วนะคะ เพื่อนเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ ทั้งแปลกแล้วก็เก๋ไม่เหมือนใครเลยค่ะ เพราะว่าเขาขายทั้งเฟอร์นิเจอร์ อาหารแล้วก็เสื้อผ้า โอ้โห แปลกเก๋ครบครันแบบนี้นะคะ เหมาะกับชีวิตไลฟ์สไตล์ของเพชรจริง ๆ เลยค่ะ เพชรต้องขอขอบคุณ iPhone สี่ จากระบบ True Move ทรี จี Wi-Fi ที่ทำให้เพชรได้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่เลยค่ะ
Life with a Plus by True Life Plus.
ถึงแล้วค่ะ ร้าน If It Is เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังเช็คยอดจองจากอินเทอร์เน็ตอยู่ ตอนนี้ใช้ high speed อินเทอร์เน็ตจาก True Online
ค่ะ
ไม่มีสะดุดเลย
โอ้โห
อย่างรวดเร็ว
สุดยอดเลย ตอนนี้นะคะพี่ก็อยากจะพูดคุยกับคุณนุชเนี่ยว่าแบบที่มาที่ไปของที่ร้านนี้เป็นยังไง
ได้ยินดีเลย งั้นเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่า
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะก็อยากให้คุณนุชเนี่ยเล่าที่มาที่ไปของที่ร้านนี้ ได้ยินมาว่าที่นี่เนี่ยขายทั้งอาหารเสื้อผ้าแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ด้วย
ใช่ค่ะก็ที่ร้านเนี้ยกำเนิดมาจาก architect สามคนก็คือเพิ่งจบใหม่เสร็จแล้วก็แบบค่อนข้างจะงงว่าแบบจะทำอะไรกับชีวิตดีเสร็จแล้วก็เลยคิดว่างั้นเราทำทุกอย่างเลยแล้วกันก็เลยคนนึงอยากเปิดร้านอาหารอีกคนนึงอยากจะเอ่อทำเฟอร์นิเจอร์อีกคนนึงอยากแบบว่าทำงาน
ค่ะ อืม
interior เพราะที่นี่ทำงาน interior ด้วยแล้วก็รับ paint นอกสถานที่ด้วย
อืม
อย่างตอนเย็นอย่างเงี้ยก็จะมีดนตรีด้วยก็แบบอีกคนนึงอยากร้องเพลงอะไรเงี้ยก็คือทำทุกอย่างที่อยากทำในชีวิตอะไรเงี้ย
โอ้โห
ก็เลยเกิดเป็นร้านนี้ขึ้นมา
คอนเซปต์ของที่ร้านเป็นยังไงอะคะ
ร้านชื่อว่า If It Is ก็แบบว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นถ้ามันเป็นอย่างงู้นถ้ามันเป็นอย่างนี้
คือมีแบบได้หลายอย่าง
ถ้ามันเป็นร้านอาหารใช่ถ้ามันเป็นโชว์รูมถ้ามันเป็น
แล้วแต่จะคิด
stage อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เพราะตอนเพชรเข้ามาเพชรก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันเหมือนแบบเป็นโรงละครเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้โหน่ารักมาก
เพราะว่าบรรยากาศตอนเย็นจะเป็นบรรยากาศที่แบบติดไมค์ลอยแล้วก็เสิร์ฟไปร้องไปอะไรเงี้ยค่ะ
เอาเหรอคะ
ก็เลยเหมือนเป็นการว่าแบบเฮ้ยมันเป็นร้านอาหารหรือเปล่าหรือมันเป็นโชว์รูมหรือว่ามันเป็น stage คือแบบทุกอย่างรวมกันอยู่ในที่เดียวกันมันก็จะแบบลากไปจนถึงแบบเมนูของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อือหือ ได้ยินว่ามีเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้านี่คือตัดเย็บเองหรือว่ารับมาขายคะ
เป็นแบรนด์ของพี่สาวค่ะ ก็ชื่อแบรนด์ว่า Head Over Heels ตอนนี้เขากำลังแบบเป็นแบรนด์ใหม่ แล้วก็มีโชว์รูมอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปกติเขาก็จะเน้นทาง Facebook อะไรเงี้ยอืม
อ๋อ ก็คือถ้าขายก็คือขายที่นี่ที่เดียว
ใช
ก็มีใน Facebook ด้วย
่ ใช่ค่ะ
ส่วนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าถูกใจชิ้นไหนเนี่ยสามารถซื้อกลับบ้านได้เลยปะ
ก็ที่จริงแล้วเนี่ยก็คือตรงนี้มันเป็นเหมือนโชว์รูมเป็นตัวอย่างก็ถ้าลูกค้าต้องการแบบไหนเนี่ยเขาก็สามารถสามารถจะสั่งแล้วก็
ค่ะ
reproduction ได้โดยที่สามารถจะ mix and match ของเขาได้ว่าแบบอยากได้เบาะตัวนี้อยากได้โครงตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเลือกเลือกได้เลย
เราก็จะทำให้แล้วก็ใช่แล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างจะเป็น niche แบบ เขาเรียกอะไรลูกค้านิดนึงที่เขาบอกว่าเฮ้ยต้องการแบบที่ไม่เหมือนใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โห อย่างนี้นี่คงต้องถูกใจหลายๆคนแน่ๆเลยนะคะที่อยากจะหาเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆแบบนี้ไปไว้ที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
คุยกันมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวเพชรก็เริ่มหิวแล้วค่ะ มีเมนูอะไรแนะนำบ้างคะ
มีค่ะนี่เมนูเรา นี่นะคะ
โอ้โห นี่เมนูแบบเก๋มากเลย มันคืออะไรอะคะ
คือเราเนี่ยจะเริ่มจากคอนเซปต์ทุกอย่างในเมนูเป็นเมนูที่นุชทำขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้าแบบอร่อยถึงจะมาทำให้ทานก็เลยเป็นการรวมอาหารอร่อยของแต่ละชาติไม่ใช่เป็นการฟิวชั่นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ปรับเปลี่ยนอาหารของชาตินั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แต่เราก็รวมหมดทุกอย่างเพราะว่าอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็จะมี dip french fries ซึ่ง french fries เนี่ยก็จะมีให้เลือก สามสิบ dip สามสิบ dip ของเราเนี่ยจะมีตั้งแต่ ครีมชีส sour cream ไปจนถึงวาซาบิโชยุเอ่อกะปิปลาร้า
โอ้โห
ช็อกโกแลตคาราเมลคือแบบ range มันใหญ่มากเพื่อจะทำให้คนที่มาอยู่ในร้านนั่งคุยกันแล้วสามารถจะกินอาหารชนิดเดียวกันได้อะไรเงี้ยค่ะสมมติแบบทำมานั่งด้วยกันหลายๆคนอะไรเงี้ยอืม
อ๋อสมมติบางคนอาจจะไม่ชอบแบบว่าครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบจิ้มกะปิอะไรเงี้ยแต่ก็แปลกมันรสชาติมันเข้ากันใช่ไหมคะ
ฝรั่งเออใช่ เออใช่ เข้ากันค่ะคนเอ่อตอนแรกอาจจะแบบหุ้ยไม่ค่อยกล้าทานแต่ว่าพอลองทานแล้วแบบชอบอะไรเงี้ยเยอะค่ะใช่
โอ้โหแปลกมากเลยครั้งแรกเลยนะคะที่ได้ยินอย่างนี้นะคะโหจิ้มกะปิด้วย <laughs> โอ้โหแล้วเมนูที่แนะนำเป็นอะไรอีกอะคะนอกจากเฟรนช์ฟราย
<laughs> ค่ะ อืม อ่าก็จะมีสปาเกตตี้ตับหวานค่ะซึ่งตัวเนี้ยคือเดิมมันมาจากที่ original ของไอ้ตับหวานของเรา ซึ่งคนจะชอบทานมากแล้วเขาก็เลยแบบอยากได้คาร์โบไฮเดรตหน่อยเราก็เลยแบบใส่สปาเกตตี้ไปให้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะนิดหน่อยแล้วก็จะมีเป็นยำลูกตาลก็จะดึงๆเหมือนเหมือนแมงกะพรุนยำแมงกะพรุนอะไรเงี้ยแต่เป็นยำลูกตาลก็เบาขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
สาวๆชอบ
ฟังแล้วหิวแล้วค่ะ ทานกันเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้โหอาหารหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะอันนี้ก็คือ
ยำลูกตาลค่ะ
ยำลูกตาลแล้วอันนี้อะคะ
ใช่ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายของเราค่ะซึ่งเป็นเซต
เฟรนช์ฟราย
beginner set คือเซตเล็กอ่าก็ beginner set มาจากว่าคอนเซปต์ของเฟรนช์ฟรายเนี่ยคือ come and paint your food ก็คือตัวนี้จะเหมือนเป็นแปรงสีแล้วก็น้ำจิ้มต่างๆจะเป็นเหมือน palette สีที่สามารถจะเลือกและเปลี่ยนได้
โอ้ยน่ารักมากเลยอะชอบชอบอันนี้
ค่ะ
<laughs> ไอเดียเจ๋งมากเลยค่ะแล้วจานนี้อะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นอ่าสปาเกตตี้ตับหวานค่ะ
น่าทานค่ะลงมือเลยได้ไหมคะเนี่ย
ได้ค่ะ
ชิมเลย ลูกตาลค่ะ กรุบกรุบนิ่มๆเหมือนแมงกะพรุนจริงๆมันเหมือนแบบ
ใช่
โอ้ยไอเดียเจ๋งเนาะแบบใช้แบบว่าลูกตาลอะ
อืม
อร่อยมากๆเลยค่ะอันนี้แบบว่าคือมันได้ความแบบเข้มข้นแล้วก็มีแบบวาซาบิแบบกลิ่นวาซาบิด้วย เมื่อกี้ตับนี่นุ่มมากเลยค่ะ อร่อยด้วยชิมเส้นกันอีก วันนี้นะคะเพชรต้องขอขอบคุณคุณนุชมากๆเลยนะคะที่ให้เพชรได้มาทานอาหารอร่อยๆแล้วก็ร้านที่มีไอเดียเก๋ๆด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะ
ยินดีค่ะ
วิธีพักผ่อนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะพักผ่อนด้วยการนอนผ่อนคลาย หรือไม่ก็นอนหลับพักผ่อน แต่สำหรับน้องเพชรก็คือการได้ดูรายการทีวีดีๆจาก True Visions คือการพักผ่อนที่ดีของน้องเพชรแล้วล่ะค่ะ และตอนนี้พิเศษมากๆ เฉพาะผู้ที่ถือบัตรเครดิตในเครือธนาคารกรุงศรีอยุธยา สามารถสมัครแพ็กเกจดูบวกโทรจาก True Life Plus วันนี้ ก็ได้รับสิทธิ์ทันทีฟรี สาม ต่อ ต่อแรกฟรีค่าติดตั้งมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อที่ สอง ดูฟรีถึง สองร้อยสี่สิบ ช่อง คุณภาพนาน สอง เดือน และต่อสุดท้ายฟรีค่าโทร True Move เพิ่มอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ถือว่าคุ้มมากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าใครอยากคุ้มแบบน้องเพชรก็รีบๆสมัครกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับร้าน If It Is คงจะถูกใจคุณผู้ชายนะคะ ที่อยากจะหาซื้อเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆไว้ตกแต่งบ้าน และก็ถูกใจคุณผู้หญิงที่อยากจะช้อปปิ้งเสื้อผ้า และก็ยังถูกใจทุกไลฟ์สไตล์แบบ Convergence ใช่ไหมล่ะคะ รับรองเลยนะคะว่าช่วงหน้าเนี่ยยังมีอะไรให้ถูกใจอีกแน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับกีในรายการ Life Plus นะครับ และเมื่อกี้นี้ครับผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้จบครับ Harry Potter นะครับตอนจบนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมกำลังอยากได้หนังสือเล่มใหม่ครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีเนื้อหาคล้ายๆกับ Harry Potter แต่เขียนโดยคนไทยครับ เขาบอกว่าชื่อเรื่องว่า Thailander ครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้นะครับมีร้านหนังสือร้านไหนมั่งที่จะมอบสิทธิพิเศษให้กับชาว True Privilege ครับ แต่ว่าโชคดีครับ ที่ผมใช้ iPhone สี่ ในระบบ True Move สาม จี Wi-Fi ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ true privilege dot com นะครับว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรร่วมกับร้านหนังสือบ้างครับ เจอแล้วครับ ร้านหนังสือนานมีบุ๊กลูกค้า True รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เชียวนะครับ และการรับสิทธิ์ก็ทำได้ง่ายมาก ๆ ครับสำหรับลูกค้า True ส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่า เอ็น บี ส่งไปที่เบอร์ เก้าเก้าแปดเก้า เพียงครั้งละ สาม บาท หรือจะเข้าไปดาวน์โหลด e-คูปองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูพริวิเลจ ดอท คอม ก็ได้เช่นกันครับ กี่ว่าเราไปที่ร้านหนังสือนานมีบุ๊กกันเลยดีกว่าครับ
Enjoy life together by TrueMove three G Wi-Fi.
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่กับคุณคิมนะครับ ผู้บริหารนานมีบุ๊กครับ
ค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอให้คุณคิมเล่าถึงจุดเริ่มต้นของนานมีบุ๊กก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็คือสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กเนี่ยตอนนี้ก็เปิดมา สิบเก้า ปีแล้วนะคะเราเป็นสำนักพิมพ์ทำหนังสือส่วนมากจะเป็นหนังสือเด็กและเยาวชน
ครับ ครับผม
แล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยก็ทำหนังสือผู้ใหญ่ด้วยแต่ว่ารากเหง้าดั้งเดิมเราเลยเนี่ยมาจากบริษัทนานมีที่ทำร้านหนังสือจีนแล้วก็เครื่องเขียนตราม้าค่ะ
ครับ อ๋อเริ่มมาจากร้านเครื่องเขียน
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่หรือ
เออเป็นอากงก็คือคุณตาเนี่ยเขามาเปิดบริษัทนานมี
อ๋อคุณตา ครับ
ซึ่งเป็นร้านหนังสือจีนแล้วก็ทำเป็นเครื่องเขียนตราม้านะคะ
อ๋อ
แต่สุดท้ายเนื่องจากว่าคุณแม่ของคิมเนี่ยเป็นคนรักการอ่าน
ครับ
ก็มาแยกตัวออกมาเปิดสำนักพิมพ์เอง ชื่อว่าสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กคือเพิ่มคำว่าบุ๊กเข้าไปหลังคำว่านานมีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อยากทราบนิดนึงว่าทำไมถึงชื่อว่านานมีครับ
ค่ะ คือนานมีเนี่ยมันเป็นคำมาจากภาษาจีนที่ชื่อว่าหนำมุ้ย
ครับ
หนำมุ้ยเนี่ยแปลว่าความงามทางตอนใต้เพราะว่าครอบครัวของพี่เนี่ย
นำมุ้ย ครับ
ทางอากงอาม่าเนี่ยมาจากเมืองจีน
ครับ
แล้วก็คิดว่าประเทศไทยซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีนเนี่ยเป็นประเทศที่สวยงาม ก็เลยตั้งชื่อว่าหนำมุ้ย แล้วก็พอมาตั้งชื่อภาษาไทยก็เลยเป็นนานมี เพื่อที่จะได้มีนานๆค่ะ
อ๋อจะได้มีมานานด้วยแล้วก็อยู่ไปอีกนานๆนานแสนนานด้วยโอ้ดีจังเลยนะครับแล้วก็อยากทราบว่าตอนนี้ครับมีกิจกรรมอะไรสำหรับนานมีที่มีให้กับเยาวชนบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำหนังสือหลากหลายแนวนะคะไม่ว่าจะเป็นนิทาน
ครับ
การ์ตูนความรู้ วรรณกรรมเยาวชน หนังสือเสริมความรู้ หนังสือภาษา ซึ่งหนังสือเหล่านี้เนี่ยก็เป็นที่รับความนิยมกับเด็กๆมาก แล้วทางพวกเราก็เอาเนื้อหาจากในหนังสือเนี่ยมาปรับใช้เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
อย่างเช่นว่าเวลาปิดเทอมเนี่ยก็จะมีจัดเข้าค่ายวิทยาศาสตร์นะคะหรือว่าในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่ก็จะมีหลักสูตรชื่อห้องเรียนทดลองวิทย์นะคะ
อืม
ให้โอกาสเด็กๆประถมเนี่ยมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ซึ่งอันนี้เป็นหลักสูตรที่พี่ร่วมกับประเทศญี่ปุ่น
ครับ อืม
นะคะก็ถือว่าเป็นความคิดใหม่มากที่จะให้เด็กรู้จักคิดรู้จักตั้งคำถามค่ะนี่ก็เป็นบางส่วนกิจกรรม
ครับ
แต่นอกจากกิจกรรมสำหรับเด็กนะคะก็มีกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่ด้วยก็มาจากในหนังสือเหมือนกัน
ครับ อืม ก็คือกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่มีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็อย่างเช่นในจากหนังสือเรื่องอ่านดวงชนะกรรมเนี่ยนะคะเขียนโดยคุณโจมนธานี
ครับ
ก็จะมีเป็นเวิร์กช็อปอ่านดวงชนะกรรมมาสอนให้กับทุกคนที่สนใจรู้ว่าเออมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตของตัวเองอะค่ะ
ครับ
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงไปกับกรรมเก่าของเราแล้วเราจะอ่านยังไงเพื่อทำให้ชีวิตนี้เนี่ยดีขึ้น
อืม ครับ
ป้องกันสิ่งที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมาเวิร์กช็อปกันที่นี่เลย
เวิร์กช็อปเลย ซึ่งคนที่จะมาเวิร์กช็อปก็จะเป็นคุณโจมนธานีตันติสุข
ครับ
ซึ่งเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ค่ะ
นานมีบุ๊กนี่มีสิทธิพิเศษอะไรบ้างครับสำหรับลูกค้าชาว True ครับ
ค่ะก็สำหรับ True นะคะเราก็เตรียมสิทธิพิเศษมากมายให้กับสมาชิกนะคะไม่ว่าจะเป็นในการซื้อหนังสือหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมของนามีบุ๊กในราคาลดสูงสุด
ครับ ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็พิเศษมากๆเลยนะคะอย่างเช่นห้องเรียนทดลองวิทย์เนี่ยถ้าเกิดว่าสมาชิก
อืม
True มีลูกหลานที่อายุ หกถึงสิบสอง ปี
ครับ
ก็สามารถส่งมาเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วก็ในตลอดทั้งปีเราก็วางแผนที่จะจัดเวิร์กช็อปนะคะไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อปอ่านดวงชนะกรรมนะคะห
ครับ อืม
รือว่าเวิร์กช็อปธรรมชาติช่วยชีวิตซึ่งเป็นการเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต้านมะเร็งแบบธรรมชาติก็ดี
ครับ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่เลย
อ่าอันนี้สำหรับผู้ใหญ่อันนี้ก็สำหรับผู้ใหญ่นะคะหรือว่าจะเป็นเวิร์กช็อปที่เกี่ยวกับไวน์นะคะเหล้าองุ่นนะคะเราก็จะมีเวิร์กช็อปอันนี้ด้วยค่ะก็สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมได้
อืม ครับ ครับสำหรับที่นี่เนี่ยครับ เห็นเขาบอกว่าเน้นกิจกรรมเกี่ยวกับกิจกรรมครอบครัว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะคือเนื่องจากหนังสือของเราเนี่ยหลากหลายแนวมีตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่เลยเราก็คิดว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยคือสำหรับทุกคนในครอบครัวค่ะอย่างร้านหนังสือของเราที่ชื่อว่านามีบุ๊กช็อปอะค่ะตอนนี้ก็มีหกสาขาแล้ว
ครับ อืม ครับ โอ้โห
ก็คอนเซปต์ก็เป็นร้านหนังสือสำหรับครอบครัว
ครับ
สามารถมาใช้เวลานั่งอ่านหนังสือหรือว่าพักผ่อนได้ที่นี่ด้วย
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะก็เอ่อเปิดตั้งแต่ สิบ โมงถึง หนึ่ง ทุ่มนะคะทุกวันเลยแล้วก็เรามีทั้งหมด
โอ้
หก สาขาอย่างที่พารากอนก็อยู่ที่ชั้น
ครับ
สาม
ครับ
อันนั้นจะเป็นร้านหนังสือเด็กอันนั้นก็จะเปิดตามเวลาของห้างนะคะมีที่จามจุรีสแควร์
ครับ มีจามจุรีสแควร์
อ่ามีที่ Double A Book Tower
อ่าสาทร
นะคะ แล้วก็ที่เอ่อ Paradise Park แล้ว ก็สุขุมวิท
Paradise Park
หกสิบสี่
ครับ ก็อย่างนี้ที่วันนี้ผมอยู่ครับก็คือสาขาสุขุมวิทสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสาขาใหญ่เพราะว่าวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อหนังสือเรื่อง
ใช่ค่ะ ค่ะ
Thailander ครับ
อ๋อค่ะ
เห็นว่าออกใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็หนังสือเรื่อง Thailander เป็นออกใหม่แล้วก็เป็นซูเปอร์ไฮไลท์ของงานสัปดาห์หนังสือครั้งนี้เลยนะคะ
ครับ อืม
คนเขียนเนี่ยก็เป็นเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ชายหนุ่มที่มีมี passion ที่อยากที่จะเขียนมากๆ เล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าสนุก
ครับ
มากๆจริงๆ ถ้าใครชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ใครชอบเพอร์ซี่แจ็กสันเนี่ยจะต้องอ่านเล่มนี้
นี่แหละครับหนังสือที่ผมกำลังตามหาอยู่นะครับ และผมก็เป็นลูกค้า True ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมคงได้ส่วนลด
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะส่วนลดสูงสุด
ครับผม
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อย่างนี้ต้องเดี๋ยวซื้อขอซื้อเก็บไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณคิมมากๆนะครับผู้บริหารของนานมีบุ๊กนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยและมอบสิทธิพิเศษให้กับชาว True ครับ สำหรับลูกค้าชาว True ที่รักการอ่านพลาดไม่ได้เลยนะครับ กับร้านหนังสือนานมีบุ๊กส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำว่า เอ็น บี มาที่เบอร์ เก้าเก้าแปดเก้า พร้อมรับส่วนลดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากร้านหนังสือนานมีบุ๊กสำหรับวันนี้กีขอตัวลาไปอ่านหนังสือก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับผมโจ๊กนะครับในรายการ Life Plus ครับ รายการที่จะมา plus ชีวิตของคุณผู้ชมให้มีแต่บวกนะครับ ซึ่งวันนี้ในช่วง Life Beyond Limit by True High Speed Internet นะครับ ต้องบอกนะครับว่าโจ๊กเนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาพบกับอะไรเจ๋งๆครับ และต้องย้ำว่าเจ๋งมากด้วย แต่จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวมาติดตามดูกันได้ครับ
Life Beyond Limits by True High Speed Internet.
โอ้โห ของเล่นใหม่ที่มาแรงแล้วก็ได้รับความนิยมมากในตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นเครื่องบิน Parrot เอ อาร์ Drone นะครับที่ใช้ทั้ง iPad iPhone แล้วก็ iPod Touch ในการบังคับ เจ๋งจริง ๆ ครับ ดีนะครับเนี่ยที่บ้านโจ๊กเนี่ยติด High Speed Internet จาก True Online ทำให้โจ๊กโหลดคลิปวิดีโอได้รวดเร็วทันใจ แล้วก็ไม่มีสะดุดเลยครับ ถึงแล้วครับร้าน .life ครับ ร้านที่โจ๊กจะพาคุณผู้ชมชาว Life Plus เนี่ยนะครับ มา Life Beyond Limit กันครับ ตามเข้าไปด้านในฮะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
พี่กำลังเล่น เอ อาร์ Drone อยู่ฮะ
ใช่ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
แบงค์ครับ
พี่แบงค์ครับก่อนอื่นต้องถามถึงที่มาที่ไปก่อนครับ ว่ามันผลิตมาจากประเทศไหนครับพี่
ก็ฝรั่งเศสครับผม แล้วมันเป็น
อ๋อ
Flying Video Game Flying Video Game คือเครื่องบินบังคับ แต่ความพิเศษของมันคือมีกล้องวิดีโอด้านหน้าแล้วก็ด้านล่าง
เท่ากับว่าหมายความว่าเราก็บังคับไปด้วยแล้วเหมือนถ่ายวิดีโอได้ด้วย
ใช่ครับผมดูผ่านหน้าจอตัวบังคับได้
และเรื่องของการบังคับนี่ต้องใช้อะไรครับ
ก็จะเป็น iPad iPhone iPod Touch สามตัวนี้ครับผม
สามอย่างเท่านั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ก็ถ้าเป็น Android ตอนนี้มันยังไม่เสถียรเท่าไหร่
อ๋อแต่แปลว่าใช้ได้แต่ยังไม่ดี
ใช่ครับผม
อ๋อฮะไอตัวนี้แบตมันอยู่ได้ประมาณกี่นาทีนะครับพี่
ประมาณ สิบห้านาทีครับผม
ประมาณ สิบห้า นาทีใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เกิดบิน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 อยู่แล้วแบตมันฟึบหมดไปมันจะตกไหมพี่
คือมันจะเตือนก่อนครับผมถ้าลูกค้าไม่เอาเครื่องลงก็มันก็จะลดระดับลงเอง
ส่วนมากเขาจะใช้ยังไงอะแบตหลายๆก้อนแล้วมาเปลี่ยนกันเพื่อที่จะได้เล่นเล่นได้นานๆต่อเนื่อง
ใช่ครับผม นานๆต่อเนื่อง
แล้วก็เอาแบตที่หมดไปชาร์จ
ใช่ครับผม
แบตที่เต็มก็มาใส่ใหม่อ๋อวนอย่างนี้ครับผมแล้วเรื่องของการบังคับเนี่ยฮะระยะมันมันได้ไกลไหมพี่แบงค์
คือห้าห้าสิบเมตรในที่โล่งครับ
ห้าสิบเมตรในที่โล่งก็ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่ามันสุดแล้ว
ก็ไปต่อไม่ได้ก็ได้กลับมาครับ
อ๋อมันก็เหมือนแบบ
เหมือนเหมือนบินชนกำแพงอะไรเงี้ย
เด้งๆกลับมา อ๋อเหมือนวิ่งชนกำแพงประมาณนั้นครับผม และเรื่องของโปรแกรมที่ใช้มันต้องใช้โปรแกรมอะไรครับ
เออหลักๆ สาม ตัวที่แบบนิยมเลยก็จะเป็น เอ อาร์ Free Flight อันนี้เป็นสำหรับโปรแกรมเป็นแอปฟรีสำหรับบิน
คือเข้า App Store แล้วก็โหลดได้เลย
หรือว่า ใช่ครับผม อีกตัวนึงจะเป็น เอ อาร์ Pursuit เอ อาร์ Pursuit จะเป็นเกมยิงต่อสู้กัน
อ่าฮะ
และตัวสุดท้ายจะเป็น Video Recorder เวลากล้องมันเห็นอะไรก็บันทึกลง iPod ของเรา
ไอไอ fight อะไรเนี่ยพี่ อันที่สองอ่ะ มัน fight กันยังไงอ่ะ
ก็ต่อสู้กันเลยครับ เหมือนเราเล่นสองเครื่องเงี้ยก็มันจะจับสีของอีกคู่ต่อสู้แล้วก็ยิงใส่กัน
อ๋อ แต่หมายถึงมันยิงกันในเกมแต่ว่าไม่ได้หมายความว่ามันทำร้ายกันจริงๆข้างนอกอ๋อ
ยิงในเกมครับผม ไม่ครับผม ก็เวลาเครื่องโดนยิงตัวเครื่องก็จะสั่นแค่นั้นนะครับ
อ๋อ
ก็จะมีผลในการบังคับหน่อยหนึ่ง
อ๋อฮะ และสำหรับชาว Life Plus ที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วอยากจะซื้อมาเล่นบ้างนี่สามารถซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้สองสาขาครับผม ร้านดอทไลท์พารากอนชั้นสามกับพาราไดซ์พาร์คชั้นสองครับผม
อ๋อสองที่นี้ราคาประมาณ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
อืม ก็ถือว่าถ้าสำหรับไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ไม่แพงมากนะ ถือว่าซื้อได้อยู่คุ้มค่าใช่ไหมครับ
คุ้มครับผมคุ้มค่าครับ
สนุกใช่ไหมครับ
ครับผม สนุกแน่นอนครับ
โอเค งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เริ่มบินกันเลย มันต้องเริ่มยังไงครับ สอนผมนิดนึง
ก็กด take off เนี่ยครับแล้วก็รอเลยครับเครื่องมันจะลอยขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับ
Take off ปึ๊บ
นี่คือแบบไม่ได้ทำอะไรเครื่องก็ลอยขึ้นมา
ความสูงมันจะประมาณนี้เป็นปกติอ๋อเมตรหนึ่งอ๋อ
ประมาณเมตรหนึ่ง ครับผม แล้วเวลาจะบังคับลูกก็กดเอียงครับผม
เฮ้ย
หน้าหลังแค่นี้ครับ
อ่ะแล้วด้านขวามันมี
ด้านขวาจะเป็นหันซ้ายครับ หันหัว
อ๋อ โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
หันหัวแล้วก็ขึ้นลง
อ๋อ อยากลองบังคับนิดนึงอะได้ไหมเดี๋ยวผมผมถ้าจะให้ดีขยับนิดๆพอใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
มันจะได้ไม่ไม่เบี้ยวไกล
ใช่ครับผมก็เอียงประมาณนี้
อ๋อโอเคโอเค
Brick.
พี่แบงค์ครับ หลังจากที่ผมได้ลองเล่นใน เอ อาร์ Drone ตัวนี้แล้วต้องบอกว่ามันมาก
ครับผม
คุณผู้ชมครับ วันนี้ชีวิตผมเนี่ย Life Beyond Limit จริง ๆ ครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มันมันเนอะ
คุ้มค่าครับ
คือถ้าสมมุติว่าผมเล่นเก่งกว่านี้คุมมันเก่งกว่านี้ผมจะสนุกกว่านี้แน่นอนอะผมรู้สึกได้อย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์นะครับที่ทั้งสอนกันแล้วก็ทั้งแนะนำกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ แล้ววันนี้ครับก็หมดเวลาในช่วงของ Life Beyond Limit by True High Speed Internet แล้วนะครับ ก็คงจะถูกใจคนที่ชอบความตื่นเต้นความท้าทายกันนะครับสำหรับ เอ อาร์ Drone ที่โจ๊กเอามาแนะนำให้รู้จักกันวันนี้ครับ ครั้งหน้าถ้ามีอะไรสนุกมันๆอีกนะครับ พาไปแน่นอนครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
และก็หมดเวลาลงแล้วนะคะกับรายการ Life Plus แต่ว่าสัปดาห์หน้าค่ะเพชรและเพื่อนๆสัญญาเลยนะคะ ว่าจะเตรียมเรื่องราวดีๆมา plus ความสุขให้กับคุณผู้ชมอีกแน่นอนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพชรต้องลาไปก่อนแล้วแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ